ราชาอมตะผู้ถูกขับไล่ EP 252 ถ้าตกลงราคากันไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ อะไรกัน ได้ยินล่ำลือกันว่าเจิ้งหยางยิ่งใหญ่เทียมฟ้า สุดท้ายก็แค่ข่าวลือ ไม่เห็นจะจริงสักนิด หุบปาก เจ้าจะต้องตาย ว้าว น่ากลัวจัง วิชาซ่อนกายอีกแล้ว <laughs> ดูท่าแล้วเย่เฉินคงซวยเข้าแล้วไม่ใช่แค่ซ่อนกายเท่านั้น เสวียนหยินยังเป็นระดับหยางแท้จริงอีกด้วย เย่เฉิน ทีนี้ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสความตาย นี่เขากำลังข่มขู่ให้กลัวอยู่งั้นเหรอ ฮ่าฮ่า คิคิคิ เจ้าจะหัวเราะทำไม เอื้อ อะไรกัน นั่นมันเขามองเห็นงั้นเหรอ ทำไมถึงโดนตบซะกระเด็นเลยล่ะ ดูท่าวิชาซ่อนกายจะไม่ได้ผลซะแล้วสิ เอื้อ เป็นไปได้ยังไง เอ๊ะ เริ่มแล้ว เอื้อ <coughs> ไม่จริง เอื้อ เมื่อกี้เจ้าจะฆ่าใครกันนะ ข้าจะส่งเจ้าไปสวรรค์เอง นี่เขาแพ้แล้วงั้นหรอ นี่มันเร็วเกินไปแล้ว ข้ายังไม่ได้ตอบเลย เจ้านั่นก็บินออกไปแล้ว ข้าบอกท่านแล้ว ศิษย์ท่านไม่เป็นอะไรหรอก เฮ้อ ก็ยังพอใช้การได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้ การประลองสามสำนักใหญ่ นี่เป็นรอบที่เจิ้งหยางพ่ายแพ้อย่างน่าอับอายที่สุด ศิษย์หลักระดับพลังอย่างแท้จริงที่สามารถใช้วิชาซ่อนกายได้ พ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อย และยังพ่ายแพ้อย่างราบคาบ เย่เฉิน อือหือ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้าคิดว่าศิษย์ของเจิ้งหยางจะเก่งกว่านี้ซะอีก ใครจะไปรู้ว่าจะอ่อนปวกเปียกขนาดนี้ ข้าก็แค่โยนออกไปเฉยๆเองนะ อันที่จริงข้าก็ยังแทบจะไม่ได้ออกแรงอะไรมากเลย สารเลว กล้าดียังไงมาเหยียดหยามข้าเช่นนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ทีนี้ก็ไม่มีข้อครหาแล้วสินะ ผลการตัดสินของรอบนี้มันออกมาชัดเจนแล้วใช่ไหม สำนักเฮิงหยวน เย่เฉินชนะ น้อยเจ้า เยี่ยมศิษย์น้องเย่ เจ้าสุดยอดมาก เจ้าทำได้ดีมาก โอ้ย เจ้าทุบข้าซะแรงเลย เจ้าคงไม่ใช่คนทรยศจากเจิ้งหยางหรอกมั้ง ฮ่าฮ่า ทรยศบ้านเจ้าสิ ฮ่า ฮ่าฮ่า เจ้าหนู เจ้าทำให้เฮิงหยวนมีหน้าตาแล้ว วันนี้เจ้าทำให้ข้ามีความสุขมาก หลังจากนี้เจ้ามาซื้อของที่ตำหนักหมื่นสมบัติ ข้าจะลดราคาให้เจ้า ดี แบบนี้ถึงจะดีหน่อย เจ้าเห็นการประลองวันนี้หรือไม่ เจ้าคิดว่าเย่เฉินเอาชนะวิชาซ่อนกายได้อย่างไรกัน กายวิญญาณลึกลับจีหนิงซวงจะยังใช้พิณในรอบต่อไปอีกหรือไม่ เย่เฉินคนนี้น่าสนใจไม่น้อยเลย ดูเหมือนว่าการประลองสามสำนักใหญ่นี้จะน่าสนใจไม่เลวเลย ซวนเฉิน ทายาทของเจ้า นิกายซวนแห่งต้าฉูของเจ้าไม่ธรรมดาเลย ข้าพูดตามตรง จริงๆ ข้าก็แปลกใจเช่นกัน เย่เฉิน การประลองวันพรุ่งนี้ไม่ต้องทำตัวเย่อหยิ่งมากนัก หากยอมรับความพ่ายแพ้ได้ก็จงยอมรับไปซะ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องบาดเจ็บหนัก ข้าเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอะไรกัน วันนี้เจ้าก็เห็นแล้วว่าเฉิงคุนคิดจะปล่อยให้ศิษย์ของเขาฆ่าเจ้าซะ เฮ้อ มันอาจจะฆ่าเจ้าตรงๆ ไม่ได้ แต่ศิษย์ของเจิ้งหยางนั้นทำได้และยิ่งกว่านั้น ถ้าหากเจ้าตายขึ้นมาจริงๆ ข้าและสำนักเฮิงหยวนก็ไม่มีอำนาจพอจะออกหน้าให้เจ้า ลูกผู้ชายรู้จักหลีกเพื่ออนาคตบ้างก็ไม่เป็นไรจริงไหม ท่านก็อีกคน เข้ามาพูดกับข้าทีละคน พวกท่านไม่เชื่อในตัวข้าเลยหรอ แต่ว่าข้า ไม่เป็นไร เจ้าพักผ่อนซะเถอะ ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้ข้าคงต้องแสดงพลังให้เห็นสักหน่อยแล้ว ตราบใดที่ข้าไม่พบจีหนิงซวง คนอื่นๆ ข้าก็จัดการไปให้หมด คืนนี้ข้าจะเปลี่ยนวิญญาณปฐพีให้เป็นพลังปราณแท้จริงเอาไว้ใช้ต่อไป ขัดเกลาก่อนออกสู้ไม่งั้นจิตใจคงไม่สงบ ผู้ที่ประลองรอบต่อไปขึ้นมาจับฉลาก หมายเลข 7 ขอเลข 7 เฮ้อ ไม่ได้เจอกับจีหนิงซวง หมายเลข 7 ชนะ ผ่าน บัดซบ เจอกับจีหนิงซวง กายวิญญาณลึกลับ แม้ว่าจะเป็นศิษย์แท้จริงอันดับหนึ่งแห่งสำนักชิงหยุนของเรา โอกาสชนะก็แค่ โจวอ้าวเจอกับซวงเอ๋อแบบนี้สิดี ในการประลองสามสำนักใหญ่ครั้งนี้มันจะกลายเป็นชัยชนะของเจิ้งหยางของข้าอย่างไม่ต้องสงสัย ฟูหยา เจ้าทำได้ดีมาก ก็แค่เรื่องเล็กน้อยเอง ท่านไม่ควรแหกกฎเข้ามาวุ่นวายเรื่องในต้าฉูไม่ใช่หรอกหรือ ข้าแค่อยากรู้ว่ากายวิญญาณลึกลับนั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก็เลยให้โจวอ้าวได้ประลองกันกับนางดู หากนางสามารถเอาชนะศิษย์แท้จริงอันดับหนึ่งแห่งสำนักชิงหยุนได้อย่างง่ายดายละก็ ข้าจะฝึกฝนนางอย่างดีในนิกายเทียนฉวน สำนักเฮิงหยวน เย่เฉิน กับสำนักเจิ้งหยาง ไป๋ยี่ขึ้นมาบนเวทีได้ เย่เฉิน ขึ้นมาสู้กับข้าเดี๋ยวนี้